สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนจ้า <laughs> มื้อนี้แม่น้อยคงสิไปไสแม่น้อย
หาหอยฝนตกเลยจ้า
ฝนตกพี่น้องมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้ะป้าลุง
ไปพี่น้องหอยกระต่ายอันถ้าฝนแห้งๆเลยอันนะหอยกระต่ายนะแถวนี้มันเคยออกเด้อพี่น้องเด้อมันออกหลายสิ
ใส่เสื้อกันฝนไผมันไปนางทองมีคันจ้องน้องนัทก็คันจอก
ไปเบิ่งกันเนาะน้องนัทเนาะ
<laughs> ฝนตกเด้อพี่น้องมื้อนี้พากันกันคันจ้องไปหาเอาหอย <laughs> เตตามไหนานแหละพี่น้อง
อ่าฝนแห้งขนาดพี่น้องแห้งอย่างนี้ฝนนี่
ฮะน้ำมาจนโหง
มาได้ได้มามาว่างั้นหอยหลายหลายเลย
แต่กี้หอยหลายแม่นบ่
หอยมันเคยออกหลายหอยกระต่ายพี่น้องเอ้ยหอยกระต่ายธรรมชาติเลยหาไปก่อนน้ำลูกดีมากน้ำใสสัตว์เนื้อทอง
หนูพ ใช้น้องทองสบายดีพี่น้องแล้วบ่
สบายดีแล้ว
สบายดีอะ
ชอบฉันมาต้องกัน
สบายดีจ้ะป้าลุง
ไปพูดไป
ลูกพ่อมา
ไปหลบให้หน้าได้พี่น้องเด้อสิได้อยู่บ่เนาะหอย
อืมก็ไปสิได้บ่หอยนี่
เป็นหลายหลายเลย
เบิ่งน้ำใสๆพี่น้องเบิ่งน้ำในไหนาน้ำฝนนี่ใสจริงๆอืมผ้าห้องพี่น้องฟูฟูแม่โบก็ไปพร้อมสิได้อยู่บ่ตะกี้หาหอยน้องนัทหาเฮ้ยตะกี้บ่อยากเว้าหลายพี่น้องฝนตกนี่มากมากอะแค่ฝนมาหาหอยหากระปูแต่ยังน้อยผู้ใดก็หาแบบลิ้นๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยากลิ้นน้ำหั้นแหละพี่น้องมาหาลิ้นน้ำแถวนี้แหละแต่แถวน้ำแถวนี้มันน้อยลิ้นอยู่พู้นทางเทิงพู้นพี่น้องของที่พะวันเห็นคนซักเครื่องหั้นเด้ตอนนั้นมันยังสะอาดหั้นนะพี่น้องมาลิ้นแลกับอันลูกปลาแขกไอ้เจมส์ล่ะตอนนั้นยังน้อยน้อยยังไปลิ้นนำกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ยอะโกสิมีอยู่บ่ หึ น่ะน้ำพอบ่ไหลซ้ำแม่น้อยเอ้ย เบิ่งน้ำไหลพี่น้อง น้องนัทแต่ว่าไม่พี่น้องหอยแถวนี้นะ ฮะน้ำอยู่ห้องค่ะเศร้าไหลและน้ำอยู่ห้องก็เพราะมันตันเลยนะพี่น้อง มีซะบ่ หอยหอยบ่ออกพี่น้องเอ้ย
พี่นะหอยหลายหลายไหน
แม่ตะกี้หอยหลายหลายพี่น้อง
หลายบ่ บ่ อันนี้ยัง มีการวิ่งมาก็ตับก็
อะหยังแม่
เออตะกะแตนเนาะ
จะเต้นแล้วในครอบครัว
อืม ป้าพี่น้องไปหุบพี่นะหอยกระต่ายมันสิขึ้นแถวนี่
เต็มเบิด
กาบอยู่ฝนมามามา หรือว่าอ่านน่ะบ่อ่านฝนหากะสิแห้งบ่เนาะ ผู้เทื่อนี่เห็นกูลูโคโลอยู่เลยหอยน่ะบ่ได้บ่ได้อึดบ่ได้อยากนี่เออปีนี้คือบ่มีหอยเนาะเนาะนัดเนาะ
โดย
ผู้ปีน่ะมีได้ ปีกายก็การบ่จักอีปูบ่จักหอยคุลูโคโลอยู่ไดยามเดือนนี้นี่ บ่มีพี่น้องเอ้ย
ถ้าไม่ได้ลองไปเบิ่งดู
ปีนี้มันบ่มีฮะ
ลองไปเบิ่ง
ลงไส
วางว่า
บ่มี
มันบ่มีเนาะ ใช้ก็ทอง
วางว่า
หลังบ้านเฮา เออมองนะ
หม้องใดก็
ย่างขึ้นเทิงเลยเฮ้ยย่างขึ้น
หม้องใดก็แม่
หลังบ้าน มองดินแดงนิดอันนี้อ่ะ
ดินไม่เฒ่าฮะ สิไปเบิ่งหม้องดินตอนนี้ไปพี่น้อง
นี่บ่ทอง เนาะ
มาหาตามให้นาต่อเด้อจ้าพี่น้อง
ลองเบิ่งลองมา
มันจะพาขะแยงบ่
ลงเบิ่งบ่ ลงปะ
ลงกันเลย
น้องที่เราเคยมานี่แหละพี่น้องไร่นาที่เราเคยมานี่แหละ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อะหยังอะนางทอง ตั๊กแตน
ลองหาเหยื่ออันนาอยู่ไฮ่นาลองเบิ่งเนาะ นัดเนาะเพื่อว่า บ่มีพี่น้องเอ้ยหอยน่ะ มีแต่เอาไว้ มันมีแต่อันน้ำอันน้ำผักกะแยงไปเก็บผักกะแยงเฮา เอาไปเก็บผักกะแยงบ่
มีแต่ผักขะแยงเนาะเก็บผักขะแยงเอาก็ได้เนาะ กระเทินมาแหละ
รออยู่ในเก่านี่แหละ เออของของ กันเห็นแล้ว เสียงกบเสียงเขียดฮ้องพี่น้อง บางนั่นก็หอยออกลายนะพี่พี่น้องเอ้ย มีหอยอยู่แต่อันนั้นแถวนี้ฮะ ถ้าเดี๋ยวนี้ผัดว่าบ่มีฮ้อนหอยข้าวเขียวงามงาม น้องนัดนุ่งเครื่องมา <laughs> น้องนัดสบายดีนะลูก เพิ่นมาเป็นมือกล้องให้แม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหอยเด้อพี่น้องเด้อมีอยู่น้ำในไหนานี่ หลายอยู่หัก คือหอยมันบ่มันบ่ออกพี่น้องเอ้ย มีแต่ผักขะแยงหั้นแหละนี่ เขียดกบฮ้อง เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง บ่ได้หยังเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้หยังเลย <laughs> ไปอ้าปลาหลายเด้พู้นๆอ้ามันบ่อนเนาะท้อง พู้นๆๆๆ เฮาก็สิเก็บผักขะแยงเด้อพี่น้องเด้อสิเก็บผักขะแยงแล้วบัดนี้เอา หึ เห็นยังท้อง มาก็บ่ได้หยังพี่น้อง เออเอาเอาเอารถตะกะแตนน่ะ หาแกะเอาตะกะแตน บ่ได้หยังพี่น้อง
คลิปนี้น้องท่องจะขอลาหนึ่งจ้าฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไปนัด Tks จากความโฆษณาด้วยจ้าแม่น้อยแฟมิลี่นั่นนะจ้าบ๊ายบาย
ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายพี่